ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับแฟนคลับแฟนช่องผู้อยู่ทางไกลและทางไกลครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้อยู่ทางบ้านนำ มื้อนี้มาตามตัวเลขแนวทางของ หลวงปู่บุญมีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รูปแบบแนวทาง ของหลวงปู่สิออกมารูปแบบไหนพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องตามทีมงานเข้าไปครับ ก่อนจะชมคลิปนี้ฝากด้วยพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง เอฟ ซี พอไลฟ์สียายห่างครับพี่น้องทำไฟแฟนคลับแฟนช่องขอไปกราบนมัสการหลวงปู่พร้อมๆกันครับพี่น้องเบื้องเพื่อความบันเทิง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังครับเชิญครับพี่น้องครับ กราบนมัสการหลวงปู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ
อ่าเจริญพรเจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการครับปู่ครับผม
มันจังนั้นน้อหัวปักกันไปเป็นแถบเป็นแถบโอ้ขอโทษขออภัยเด้อปู่จับเลขผิด
เออ เออ
มันตัวเก่านะครับปู่
อืม
อืม
ฝันถูกอยู่ดอก
วันถืออยู่แต่ว่าจับ
ฝันถูกอยู่ตีบ่ถูก
ฝันถูกตีบ่ถูก
อืม
<laughs> เออ
มันก็ถูกอยู่เดะก็มีอยู่ศูนย์หนึ่งสามบ่
อืม มีอยู่ศูนย์หนึ่งสามแต่ว่าเขาเจ้าบ่ใจใส่
หนึ่งสามศูนย์มันหลายโพดบ่
ห้าสามศูนย์หรืออะไรนี่แหละครับ
มันหลายตัว อืม
มันหลายโพด
อ่า
มันหลายโพดแต่ว่าเลขน้ำมนต์ขันแรกเข้าทั้งสามตัวเนาะ
อืม
อืม
ขันแรก เลขน้ำมนต์เจ้ามันออกลาวเบิด แต่ผู้ใดสิว่ามันสิออกอีก
อืม ครับ
ก็เฮ็ดใหม่ไปตะพื้ตะพื้อ
<laughs>
เอาบ่เป็นหยังแก้มือใหม่
ครับผม
อืมขอโทษออกขออภัยหลวงปู่ก็ บ่อยากให้มันเสียจักคนล่ะบ่ให้มันเสียจักทาง อืม
ครับ
เราก็อยากได้อยากเฮ็ดอยากสร้างเพราะว่าหลวงปู่ก็ฝันว่าเขาสิล็อกเขาสิล็อกอยู่แต่ว่าก็ล็อกแน่นอน อืม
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 ล็อกแน่นอน
งวดนี้บ่ค่ะ
ห้าม
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
งวด สองงวดที่แล้ว
โอ
อื้ ม
สองงวดที่แล้ว ปู่ก็ขอร้องเขาไว้ว่า
ในฝันใช่ไหมครับปู่
ขอร้อง ในฝันขอร้องว่าให้สร้างศาลาแล้วซะก่อนแหน่
โอ้
อืม
จั่งล็อกคันสิเฮ็ดหยังก็จั่งเฮ็ด
โยเพิ่นไว้
อืม
อืมเดี๋ยวบ่ได้เลยอืม
ในความฝัน
มื้อนี้ก็สิมาเอาตัวเด่นๆแข็งๆของปู่ล่ะ
แต่ว่า อืมตัว
ปู่ฝันบ่ค่ะต่องวด
แต่ว่ามันก็ฝันอยู่ แต่เอาเลขฝันหรือเลขล็อกก่อน
อืม
บ่ฝันปู่ก็คิ้วแล้วเนาะ เอาตัวใดก่อนโอปอ
เอาเอาเลข
แล้วแต่ปู่ปู่จะให้ตัวไหนก่อนครับ
เอาเลขฝันก่อนเนาะ
ค่ะเลขฝันก่อนก็ได้
เอาครับ
อืมฝันก่อนจั่งค่อยล็อกนำก้นเพราะว่าล็อกมันก็เข้าอยู่
ค่ะ
เข้างวดที่แล้วก็ งวดที่แล้วก็บ่ได้ล็อก นี่
ปู่เราฝันคิ้วอยู่
นี่
ครับ
งวดที่แล้วบ่ได้ล็อก
อืม
บ่ได้ตามล็อก
อืม
ครับ
มีสามคู่
อืม
ล็อกอะไรครับปู่นั่นน่ะ
ล็อกเงินล้าน
ผมไม่ได้ลงไม่ใช่เหรอครับ
บ่ได้ลง
บ่
แต่เข้า
ว่า ว่ามันบ่เข้ามันเข้านำก้น
โอ้
<laughs> มันเข้านำก้น
เวลาไม่ไม่ไม่เอาลงอ่ะเข้า
อืม
เออ
ยามบ่ลงบ่เข้าเลขล็อก
เออ
ยามบ่ลงบ่เข้า
ปู่ฝันจั่งใดความฝันค่ะ
เอ้าฝันว่ารถมันยกล้อ ขับไปดีดีแล้วมันยกขึ้นทั้งสองล้อเลย
ครับ
อืม ยก
อืมฝันเกี่ยวรถ
อืม ฝันเกี่ยวรถอีกอะ
แต่เก่าแม่นแท้เดะคันเพิ่นฝัน
ฝันเกี่ยวรถนี่ล่ะ ก็เลย ฝันต่องวด
รถคันไหนครับปู่
รถคันนี้ล่ะ
โอ้
ก็เลยไปซื้อกันชนใหม่มาให้ ไปสั่ง
ฝันเกี่ยวกับรถ
ฝันเกี่ยวกับรถ
ครับ
ฝันว่าขี่ไปอิหยังบุ มันละยกล้อขึ้น
มันยกล้อขึ้นล้อหน้าล้อหลังบ่ปู่
ล้อหน้า มันยกล้อ
ล้อหน้า
มันยกล้อขึ้น
อืมยกขึ้นขึ้นมาน่ะบ่ปู่
ยกขึ้นคือม้านี่แหล้ว
นี่ติ
<laughs> ยกขึ้น
รถเด้บ่แม่นม้า
อืม
ยกสองขาหน้าเลย
อืม ยกสอง สองล้อทางหน้าขึ้น
อืม
ทะเบียนอิหยังล่ะปู่รถน่ะ
อืม ทะเบียนมันก็สองสองหกศูนย์เนาะ อืม
สอง
สองสองหกศูนย์
สองสองหกศูนย์
คันนี้บ่ค่ะ
คันนี้ล่ะ
ปู่เคยฝันแล้วออกเดะ
เคยฝันมันก็ออกคุเที่ยวคุเที่ยว แต่ก็ฝัน
อืม สองสองหกศูนย์
สองสองหกศูนย์
ต่องวดเลยบ่ค่ะ
ต่องวดเลย
ความฝันต่องวด
สองสองหกศูนย์
อืม
อืม
ไปเฮ็ดได้แล้วปูตัดเอาบ่หรือจั่งใดครับ
ตัดเอา
ตัดเอา
อืมให้พี่น้องไปตัดเอาเนาะ
สองสอง
ตัดเอาสามตัวก็ได้
ตัดเอาหัวแล้วไหนเอาท้ายท้ายครับปู
ปู่มักตัวใดค่ะ
เอาตัว เอาสองสองหกแล้วก็สองหกศูนย์เท่านั้นล่ะ
สองสองหก
อืม
สองสองหกสองหกศูนย์ทอนี่
อืม เอาเท่านั้นล่ะ
ค่ะต่องวดเนาะค่ะปู่
มันไปลงหลายตัวเขาเจ้าว่าหลายตัว ว่าที่เอาลงตัวเดียว
ครับ
มันจั่งใดจั่งไรกะไรอยู่
อืม
อื
<laughs>
ม
โค้งสุดท้ายเรามาสรุปเอาแคนแคนเนาะ
เออว่าที่เอาลงตัวเอาตัว ว่าที่เอาลงตัวเดียวมันก็
คือปู่สร้างศาลาบ่ค่ะตอนนี้
อืม ตอนนี้ก็สร้างศาลาไฟโซลาร์เซลล์ก็เพิ่นก็ลงมาให้เรียได้ใช้แล้วล่ะ
อืม
เพิ่นก็ลงเต็มไปแล้ว
อ๋อ
มาติดตั้งไฟได้ใช้ไฟแล้ว
อืม
ได้ใช้แล้วบ่ปู่
ก็ได้ใช้แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ทั้ง อืม ผู้เพิ่นเป็นเจ้าภาพไฟโซลาร์เซลล์เนาะ
อืมยังหลังคา
ได้แสงสว่างแล้ว
อืม ได้แสงสว่างแล้ว ยังหลังคาบ่ทันแล้ว
อืม
ตอนนี้กำลังรอช่างอยู่
อืม
ช่างไปเฮ็ดโรงเรียนบ่ทันแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็รอ รอครอบ รอครอบข้าง
อ๋อศาลานี่บ่ค่ะ
ไปสั่งอ่า ไปสั่งครอบข้างไว้อยู่ ก็ประมาณเหลืออีกอยู่ประมาณหกพันบาท
อืม
ขอบข้างแนวใดปู่
ครอบข้างปูน เอาปูน
อ๋อ
นี่ครอบข้างทั้งนั้นเฮ็ดนาคโกโรเจเรขึ้นนั่น
น้ำมุมนะน้ำ
อ๋อ
อืม <laughs> ครอบข้าง
มุมอันเหลี่ยมนะ
คือจั่งครอบสังกะสีเรานี่ล่ะ
ครับครับ ครับ
อืม
ครอบทั้งข้างมัน
แต่ว่าเป็นขอบปูน
เป็นครอบปูน
ค่ะ ความฝันปู่ก็คือสิตีบ่ยากเนาะค่ะ
อืมบ่บ่ให้ตียากเลยเขียนเป็นตัวเลย
บ่ให้ตีเลย
อืมเอาทะเบียนรถลงเลย
เอา
เจ้าใด
อืม
นะ
กับปู่
สองสองหกศูนย์
รถยกล้อ
รถยกล้อขับ
ยกล้อหน้าบ่ค่ะ
ล้อหน้าเป็นผู้ขับไปเอง
หรือสิเป็นเลขหน้า
อืม
ก็เลขหน้านี่แหล้ว
แม่นบ่พ่อ
อืม เลขหน้ายกหั้นก็สองสองหกนี่แหล้ว เลขหน้าสองสอง
อืมมันยกขึ้น
สองสองหก
สองสองหก
เออสองสองหกศูนย์
อืม
เออ สอง
สองหกศูนย์ก็
เอฟซี คอมเมนต์มาได้เนาะ
จะมันยกขึ้นก็
อืม
แม่
คันยกล้อหลังต้องเป็นเลขหลัง
อืม
แต่แต่
ยกล้อหลังนี่ยกลำบากด้วยล้อหลังนี่ไม่ใช่แน่นะเด้อ
ปู่ฝันฝันเห็นรถนี่ส่วนมากจะออกนะครับเนาะ
โอ้ย ยกล้อหลังมันก็ไปยกได้บ่เนาะบ่แม่นจักรยานเนาะ
อืม
ออกสู่รอบได้ล่ะปู่
ออกทุกรอบ
ถ้าฝันเห็นรถเนี่ย
เลขรถ
อืมแต่ฝันเกี่ยวกับรถแต่ว่าก็ออกคู่รอบ
อืม
อืม
ออกคู่งวด
สองสองหก
สุด
อืม
งามอยู่เด้อพี่น้อง
สุดนั่นก็ออกให้จื้อได้บ่ที่ว่าอั่นเพิ่นฝันเห็นรถนะมันออกหกศูนย์บ่ฮะ
อืม อืม ก็ออกหกศูนย์
ออกหกศูนย์เด้เคยออก
อืม
อืม รถ รถเพิ่นเป็นอิหยังอีกปู่ตอนนั้นไปว่าก็ไปฝันเห็นอีกก็ออกศูนย์เก้าเอาหัวขึ้น
อืม
อืม
บัดนี้ปู่ซ่อมรถบ่ดีบ่ค่ะ
ล้อยาง ตัวเอาเอากันชนมันมาใส่แม่ไปสั่งกันชนใหม่มาให้เพิ่น
อืม
อ๋อฝันแล้วก็ได้ซ่อมเลย
ก็ได้ไปเอากันชนใหม่มาใส่
ค่ะ
กันชนใหม่ก็เขาเจ้าก็เอานำพันสองพันสองร้อย
อืมอันเก่ามันไปไส
อืม
อันเก่ามันแตกหมุนเบิดหมาตำ
ปู่ มาแล่นตามรถ
หมาแล่นตำรถบ่แม่นตัวรถแล่นตำหมา
ค่ะ
อืม
ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปความฝันนะปู่เนาะ
เออฝัน
ครับ
มัน
ครับ
พี่น้อง
เป็นคลิปแรกคลิปแรกต่องวดเลยเนาะ
ครับต่องวด
ครับผม
อืม
เลยนะฮะ
ต่องวด
เป็นความฝันนะครับผม
เป็นความฝัน
ตัวเลขแนวทางเป็นเลขความฝันเด้อพี่น้องเด้อเป็นเลขความฝันของหลวงปู่เพิ่นเพิ่นฝันว่ารถมันยกล้อหน้าขึ้นทะเบียนรถก็คือสองสองหกสี่ตัวพี่น้องก็ไปตัดเลยเอาตัดออกมาแล้วก็จะเหลือสองสองหกและสองหกศูนย์ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นที่น้ำ เอฟ ซี มากกับเจ้าของเพิ่นบ่มากกับผ่านครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขแนวทางของปู่บุญมีงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกรูปแบบแนวทางความฝันมาก่อนครับต่องวดหามิโชคมิหมานสันดอกว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็เลยฝากไว้เป็นแนวทางหลวงปู่ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางให้โชคๆมันหมานลำลำรวยกันสุขสุขคนครับขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดติดตามไว้นำแน่ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้องอย่าลืมจริงๆไว้นำเด้อพี่น้องกดกระดิ่งไว้พร้อมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาลงไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ